รีวอลกันหน่อยเด้อรีวอลกันหน่อยเด้อไอวอลแคนอ่ะใครอ่ะ
นี่มาแล้วหนึ่ง
น่าน่าจะไม่ได้มั้ง
อุ้ยมาแล้วสอง
มีให้แค่เท่านี้
กระสุนพระราชทานอุ้ยสาม
เพียงแค่เท่านี้
อุ้ยสี่เฮ้ยหมดหมดี
ไม่ม มากมายดังใครเขามี
เอาแล้ว
มีให้เพียงนิดน้อย แต่ให้ไปเกินร้อย
รีเวอร์ เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
ไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาแม่เนื้อ
ลูมิกรออะไรอ่ะ
อุ้ย
กรอย
สอง
ไม่มีรถเก๋ง
เซฟ
อุ้ย
แอร์เย็นอย่างใครเขา
โอ้ย
มีไม้ดีเอ็ก
ยังไงหัวที่สี่ อุ้ย
พอดัง
สอง
และคันเก่า มีไรหน้าตาในสังคมไฮโซ
ไปหนึ่ง ไปสอง โอ้ย
แล้วจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮโล
เซฟ โอ้ย เอาดี
อยู่กับฉัน
โอ้ย
ได้ไหมให้แกเจ้าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของผู้ชีวา
อุ้ยนี่ไงมาแล้วหนึ่ง เปิดไอมากลับไปสวนสอง หัวที่สามมาอุ้ยกระสุนไม่หมดนะ
อยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้รู้ว่ารอยเวนทุลี
โดนสะเก็ด